สวัสดีครับวันนี้ก็ ออกมาใส่เบ็ดนะครับ กับทีมงานนะครับ ทีมงานนะครับวันนี้ออกมาคำแน่นะครับมันก็เป็นด้านหลังก็เป็นแสงตะวันที่ลับฟ้านะครับ หาใส่เบ็ดขั้นไม้ไผ่นะครับ ขี่ซาเล้งมากนะครับ แกเป็น คนขับซาเล้งนะครับ เป้นะครับข้างหลัง อย่างรอบเป็นจานห่วงนะครับ ไปกันนะครับไปเดินทางไปนะครับ ตามไป นะครับ ตอนนี้ก็มา ถึงจุดหมายว่าสิ มองไซเบนนะครับถึงหมายเลยนะครับ ก็แยกๆกันไปหาที่ไซนะครับ แล้วต้องขึ้นกับไปทั้งพูนไปทั้งพี่ผมก็จะไปทั้งพี่ย่างหาไม้ก่อนครับ ไปแยกกันไปเด้อแยกกันไปเด้อ ตามหาทุกคนคอยมันมานะครับ หาหมองไหนมันใหญ่ง่ายสิย่างให้สิ
เฮ้คิว จามแล้ว
พี่กระเทศนี่ย่างต้มไปพูดหรือ บ่ได้ก็เลี้ยวออกมาใส่กันก็เลยเถอะที่ง่ายที่ กระเทศไหนมันใหญ่ง่ายบ่มีน้ำท่วม บอกหอยอะไร
บ่ได้เก็บบักหอยไปนำบ่นี่ เขาใส่ยาเบื่อบ่เนาะ
นี่นะเป็นห้องฉีดยาอยู่เลย ครับนี่ถึงแล้วนะครับ หลังแรกนะครับเนี่ยตรงนี้ เก็บไหมดี ใส่ใส่ บ่ใส่มือกวาดนะครับยานมัน ยานมันได้กินมือเฮานะครับ อืม จับเขียดก้อน มีสาต้นไทรเนี่ยเพราะว่า ต้องหาที่ใส่ นะครับเขียด ดิบ ใส่เป็นเบ็ดเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เกาะข้างมัน นี่ หอยนะครับ ทับเลยนะครับ แค่นี้นะครับ เอาดีกว่าได้ มาดูกันว่า ขึ้นเหนียวสีหมานบ่นะครับ เสร็จแล้วก็กลับไปกินข้าวแล้วก็ออกมาย่ามอีกตัวหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเบ็ดใหม่เลย เลยจะเปลี่ยนใหม่ถึง ตัวเบ็ด บ่อนด้วย โตบ่ค่อยใหญ่แล้วมันบ่อนด้วย ตรงนี้โตเล่นเป็นเหยื่อได้บ่อน ขอมือ มีเสียงบอลวะ
นี่หยัง
อืม ถามบอล ฉันคือกินเบ็ดทั้งวงกันเลย เอาเนื้อเสียทั้งหมด ครับจากหลังใส่เสร็จ หลังที่เอาใส่เสร็จนะครับ นี่ครับเดินมากลับมานะครับถูกแล้วครับนี่ นี่นะครับนี่ นี่ครับนี่มาแล้วครับมันเป็นตัวครับ
โอ้ มันมานครับมันมาน
ใส่งามๆครับนี่ นี่นะครับนี่
เอ้ย
ใส่งามครับนี่ป่ะติดนิดเดียวอย่างนี้ป่ะมันเกือบรุดได้เลย
อืม
ผมพยายามเอาหนึ่งเรียบร้อย หนึ่งตัวนะครับหนึ่ง ขาครับนะครับ ถึงยามอีกนะครับ ปลานี่ปลาคอรุ่นนี้ที่หลาย นะครับ รสชาติอร่อยนะครับปลาคอรุ่นนี้ขึ้นมาหน่อย ตัวกำลังงานนะ บอดเลยว่ะ นี่ก็ กูมันถือว่าดีหรือกูรู้สึก ไปน้องฝุ่นนะมันถือว่า ครับผมตัวนี้ครับเนี่ยตอนนี้ครับ นี่
เอ้ย
ครับ ใส่
มันมานครับมันมาน
ใส่เคยแล้วครับนี่ นี่ครับ ขอหน่อยครับ
ปลาคอน้อยปลาคอน้อย
ขอหน่อย นี่ใคร ตายดีเลย ไหนมีตัวใหญ่ นี่แหลมดิ มันต้องมี มีใครโทรมาอีกแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับ อืม
นี่
ขอหน่อยอีกแล้วโอ้โหเล่น กินน้อยๆปลดง่าย ที่ไหนก็มุนเลย ใส่ใส่แค่ แถมนึงครับ ใส่สวยเด้อมันสวยเด้อมัน
อือหือ
สวย ใส่สวยเด้อ นี่ ใส่สวยอยู่ ทั้งนั้นบอกกิน ใส่สวยใส่สวย หมดหมดมันนั้นหมดครับ เฮ้ยอยู่ในหนาอยู่ใต้เลยนี่เห็นไหม
โอ้
มาบ่ได้ อืมมาเลยเลย ไปเลย นี่มามันนั้นหมดเลย โอ้เกี่ยวยาก ตาย ขึ้นมาให้ใจบ่ได้เลย
อืม
ลงไปเลย ครับหลังจากกินข้าวแล้วก็สิมาย่ำเบ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ แบ่งเขียดกันนะครับแบ่งเหยื่อแบ่งเขียดกันนะครับ มี สมิกสมวก สอบนะครับ มาดูว่าผู้ใดจะได้ตัวใหญ่นะครับมาเบิ่งกันนะครับคืนนี้นะ เสือมิกเขาจะไปทางนี้นะครับเสือมิกนะครับ ไปแล้วลุยน้ำไปแล้วครับถูกบ่หลังแรกถูกบ่ พูนทางหน้าไปอีกคุณ ถือบ่ เกียเต้น ไปพี่ออฟไป โอ้ร้อนเว้ย
เงินบ่หรอเฮาสิใส่หม้องไหนวะ
ไปพี่หัวก็พูดพี่หัวกระแทกพูด
บ่
นะครับเสือหวกไปแหละตามเสือหวกครับผมไปตามเสือหวก ทำไมคูเขียดไปนั่นนะครับนี่ เป็นไม้คูเขียดนะครับ โอ้อันนั้นสูงดีนะเว้ย ถือบ่หวก มีดิมซิม ตัวครับอีกตัว นี่ครับ ครับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ คอรุ่นใหม่นะครับกำลังโต เอาครับหลังนี้โดนนะ คู่กันเลยครับ นี่ครับ นี่ ครับ ตอนนี้อยู่อยู่นะครับ อืมไปอยู่ครับ ก็อีกตัวหนึ่งครับนี่ โอ้ยหลุดครับหลุด ครับ ครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ อู้ยยังครับ กันกัน แล้วครับ อู้ยครับ ใส่โลครับใส่โล ใส่โลครับใส่โลนึงครับ โอ้ยโลกว่านี่ ไอ้ เฮ้ย จอดครับ โอ้ยดูกันนี่ครับอยู่บนนี่ โอ้อยู่ครับ โอ้ยเอาบ่ทัน ครับคืนนี้ก็จบหมายไปครับตีสอง เก็บเบ็ดเก็บหยังกันนะครับทุกคน
ตรงหน้าของ
บ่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 เพื่อเขียดเขา
ผม
อ๋อใส่ยังเหรอ
บ่าวเป้ยแล้วก็
มันเพื่อเขียดเขา
มันป้าออกมันดู
เบาหัวเบาออฟแล้วก็เบามิกนะครับ พาเลาะใส่เบ็ดคันไม้ไผ่นะครับ
เอาให้ อย่าไปใส่
มันมาได้เนาะ
นี่ ตัวนี้เป็นของผมนะครับนี่ ของบ่าวเป้ยนะครับ อันนี้ อันนี้ของเบาออฟนะครับโอ้
อันนี้ห้องพิเศษตัวนี้
นะครับสรุป อันนี้ของสมิกนะครับนี่โอ้นะครับมีปลาดุกปลาคอแล้วกันนะครับ
โอ้ย
เออนี่ของเบาหัวกันไล่กันเว้ย
โลโลนึงนะนี่
โอ้ครับนี่เป็นปลาไม้นะครับ นี่หอมนะครับ
ไม้นี่มันต้องมาแก้มือนะครับ
มานี่ต้องหา
นี่แหละ ต้อง
ดีๆครับ
หาเหยื่อก่อน
จะต้องมามา
มาเบิ่ง
หาเหยื่อก่อน
ต้องมาสับใหม่ครับ
นะครับนี่
ไม้นี่
บ่ซ้ำบ่ได้ไม้นี่รับประกันเลยทุกไม้
มันจะมา
ใส่เงี้ยเขียนหน้าเจ้าของนี่เป็นไงวะ
แบตก็เมื่อพอดีนะครับ มาเปิดพลอกขึ้นนี่ก็ ขอจบไม้ นะครับ
เม็ดทองใส่เป็นเขาบ่ได้บ่
ใส่เบ็ดคันไม้ไผ่นะครับ
ได้
ตามป่าเขานะครับ
ที่เป็นอย่าง
นี่
ก็ถิ่มอยู่ห่างสันไปถึง
นะครับ
มันห่างหมด
ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามในด้วยครับเด้อช่องบ่าวเป้ย
เดี๋ยวมันก็ถือว่าคอยเลยล่ะ
พาเลาะนะครับ เฮ็ดหยังก็เลาะไปนะเขาเมื่อสุยางนะครับ
หาเห็ด
นี่ก็
ใส่เบ็ด รอบหมดครับ
อืม แต่ว่าเลาะจากใดบ่ได้นะครับ ไปอย่างเดียว นะครับ
ทีมงานไปแล้ว
ทีมงานเลาะได้บ่ได้บ่ฮู้ครับไปอย่างเดียว
เรียกเลย
เบ็ด
อืม
เบ็ดตู้
ไม่บ่งอกวะ ไหนบอลโลครึ่ง
เบ็ดไปเบ็ดเบ็ด
ก็ขอ
เบ็ดเฮา
จบ
เบ็ดตู้ว่ะ
ไม้ใส่เบ็ดนะครับ สวัสดีครับ
ครับ